สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องของป้าตุ๊ Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆ มาบำรุงบอนสีด้วยสูตรง่ายๆค่ะ จะทำวิธีไหนนะคะ เราจะมาดูกัน ทำให้เขาแตกหน่อแตกกอนะคะ แตกออกเป็นพุ่มสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่บอนสีร่อนทองค่ะ ต้นนี้ก็ บอนสีกวนอูนะคะ ผิวเขาจะมันเลยนะคะ ก้านเขาก็จะใหญ่มากเลยค่ะ นี่ก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆ ก้านใหญ่มากเลยค่ะ ใบใหญ่ลำต้นแข็งแรงนะคะ ถัดมานกกระทาจ้า นี่ก็กำลังแตกออกเยอะเลยค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะลดพวกไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยจ้า นี่แสงเงินแสงทองค่ะ อันนี้ป้าตุ๊จำไม่ได้ค่ะว่าเขาชื่ออะไร นี่ก็ลดเขาได้นะคะ ต้นนี้ออมเงินออมทองค่ะเพื่อนๆ กำลังเลื้อยนะคะ จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรง่ายๆสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ แต่ได้ผลเกินคาดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ มาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊นะคะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊ก็จะมี น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกับป้าตุ๊เลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะใช้น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังของเรานะคะ1ฝาค่ะในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเขาก็จะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะ มี วิตามิน B2 B3 B6 B12 เลยค่ะช่วยให้ระเบิดรากลำต้นแข็งแรงใบใหญ่กอสวยแตกกอเยอะเลยค่ะ นี่1ฝานะคะป้าตุ๊จะเทลงไปเลยจ้า แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็นำไปรดราดต้นบอนสีไม้ประดับไม้มงคล รดได้ทุกอย่างเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊นะคะไปจ้าเดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยน้ำของเราสูตรนี้นะคะลดลงไปเลยจ้ากระถางละแก้วเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาระเบิดรากนะคะ รากเขาก็จะชอนชัยหาอาหารได้ง่ายค่ะ ระเบิดหัวให้เขา หัวใหญ่เลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ นกกระทาค่ะเพื่อนๆลดลงไปเลยจ้า ปุ๋ยน้ำสูตรนี้เห็นผลจริงๆนะคะเพื่อนๆ ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ ออมเงินออมทองจ้าลดลงไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นไม้ประดับไม้มงคลค่ะ ลดลงไปเลยจ้า สีเขาจะได้สวย ระเบิดกอระเบิดรากให้เขานะคะเพื่อนๆ กวนอูค่ะลดลงไปเลย ใบเขาจะขึ้นเงาเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ร่อนทองค่ะ ลดลงไปเลยจ้า เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ ง่ายๆค่ะ หาอุปกรณ์ไม่ยากนะคะ แค่เพียงอย่างเดียวค่ะ จ้า คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ